ขออนุญาตต่อนะคะหน้า18บทที่12บทสวดรัตนปริยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสังเคสุวายังรัตนปณิตังนโมนะโนสมังอัติตถาคเตนะอิทัมบิพุเทรัชนปณีตังเอเตนะสเจนะสวัสดีโหตุขยังวิราขังอมะตังปณีตังยะัทระัชคะ ยะทัชาคาสกยะมุนีสมาหิโตนาเตณธรรมเมนะสมาธิกินกิธรรมปิธรรมเมรัรนมณีิตังเอเตณสัเจนะสวตีโหตุยมพุทธะ เศรษฐบริวันนยีสุจริงสัมาทิมานันตริกัญยมาหุสัมาทินาเตนะสมูนวิชติอิทรมปิธรรมยรัตนบณีตาเอเตนะสเจนะสุวิธิโหตุเยปุคราอัฏฐะตังปัสสะถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเลยาสุขตัสสะสาวกาอินเตสุทินานิมหาภรานิอิทรมปิสังครัตนบณีตาเอเตนะสเจนะสุวิธิโหตุ เยสุปะยุตานาสาทละเหนะนิกามิโนโคตมะนาสาสานังหิเตปฏิปดาอะมะตังวิไคยหาลธามุ้านิพุติมผู้ฌานาอิธรรมปิสังเทรตานามณีตังเอเตนะสัจเจนะสวทีโคตุสักีนังปุรานังนนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายาติเกภักัสิมิเตคีนะพีชาอวิรุะหิชนทานิพันติทีรายถายัมปทิโปอิ ทัมปิสังเครตัตนาบณีดาเอเตนสัจเจนะสวัสิิโหตุสิบสามบทสวดธรรมบุสหัสวัรอัตตาหาเวชิตดังเสยโยยาจาย,ยัางอิตราปชาอัตชันตัสสะโปสะสาธิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะ <c oughs> คันทพโนมาโรสหาภมุนาชี่ังอปาชีตังกายิราตถา,ารูปัสชันตุโนสิบสีบูสวดเก็บปุตรสูตรภาสิตามีถังเตนะพระกวัตตาชาณตาปัส,สราอรหัตตาสามาสามุทเยนะเอธะตุมเหมาอนุสเวณะมาบรมะประรายามาอิติกิริยามาปฏิ ปะ่าตะกาะสัมปทานนะมาตักกะเหตุมานายะเขะเขนะมาอากาบระอาการะปะพิววิตักเกนะมาอิทินิชานะขันติยามาพัพพะรูปรยาป่าตายะมาสัมโนโนคารุยาถาตูมเหตุอัตนาวะเฉยในีถธาอิเมธรมาอากุสไรเวธรมาสาวะชยัมยมธรรมามินโยคราหิตายเมธรมาสวัตตาสมาธินา อหิตายะทุกขายะสองวัตติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยียธาเหยีธาตุมเหอัตนาวะเฉยยาธาอิเมธรรมะาากุศระอิเมธรรมะนาวชา